ได้เวลาฟังธรรมะก่อน ก่อนจะสวดจักรพรรดิแล้วก็ฟังธรรมะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงธรรมะ การพิจารณากาย กายเรา พิจารณากาย กายเป็นของเน่าเปื่อย เป็นของที่ ต้องบำบัดทุกวัน ต้องเอาอาหาร เอากับข้าว เอาน้ำ เอาลมหายใจ เข้าไปหล่อเลี้ยงทุกวัน เพราะร่างกายนี่เป็นของที่ มันต้องดูแลรักษา แต่ถ้าเราดูรักษามากเกินไปมันก็ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม ไปด้วยราคะ โทสะโมหะเนี่ย ถ้าเรา ไปปรุงแต่งมากหรือว่าไป ปรุงแต่งมากมันก็เกิดราคะโทสะ ราคะมันก็เกิดจิตจากจิต พอจิตใจมันชุ่มด้วยราคะมันก็ทำให้ มันทะยานอยากในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ต่างๆ แต่ถ้าเรา พิจารณาพอควรพออยู่พอไปได้ ไม่ต้องไป ปรุงแต่งมาก พระที่ท่านอดข้าว 3 วัน 7 วัน อดเป็นปี อดเป็น 3 เดือนท่านอดได้ อดบำเพ็ญดูกาย ดูกาย ดูเวทนา ดูจิต ดูธรรม ท่านเรียนรู้เพื่อจะ รู้กาย รู้กายนี่เป็นพื้นฐานของเราจะมีสมาธิ มีสติ มีปัญญา ถ้าเราไม่มีกายแล้วก็ ทุกขเวทนาครอบงำแล้วมันก็ ไม่สามารถประพฤติปฏิบัติได้ พอครูบาอาจารย์ท่าน ปฏิบัติมาท่านอดข้าวเหมือนหลวงตามหาบัวเนี่ย ท่านอาทิตย์หนึ่งอดประมาณ 3-4 วัน แล้วก็ฉันแล้วก็ทำความเพียร ทำความเพียรก็ปึ้งปังขึ้นมาเลย ถ้ามันจะกินมากเกินไปก็งดอีก ทรมาน ทรมานร่างกาย ทรมานไม่ใช่เป็นอัตถกรรมฐานุโยโค แต่กลับเป็นการทำให้ร่างกายมีกำลังพอทำความเพียรได้ ไม่ให้เติมไปเต็มเพื่อจะเสริมราคะโทสะโมหะ เพื่อจะเป็นเบรกห้ามล้อไม่ให้มันฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมเกินมากเกินไป ถ้าฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมมากเกินไปมันก็ ไปในสิ่งที่ปรุงแต่งในสังขารยิ่งพระหนุ่มเณรน้อยอะไรต่างๆ ทานเข้าไปเยอะๆมันก็กินกับกามก็เกิดขึ้นมา พอกินมากๆกามก็เกิด ผัสสะอารมณ์มีอะไรก็ซื้อมาบริโภคมา สัมผัสมาต่างๆ มันเป็นช่องทางของกิเลสตัณหา ของสิ่งที่ทำให้เราตกนรกหมกไหม ทำให้ เหยียบย่ำศาสนาไปในตัว ส่วนมากทางเหนือเราส่วนมากเป็นงั้น พระเณรอะไรอดข้าวอดอะไรก็ไม่อยากให้อดข้าว อยากให้อยู่สบายสบาย ให้กินข้าวเย็นข้าวแลง ให้กินของตามใจ กินลาบกินลู่กินอะไรต่างๆ ก็ทำให้เสียสมณะสาบลูก แม้แต่วินัย วินัยเราต้องรู้ พุทธบริษัทต้องรู้ ว่าพระไม่สามารถรับเนื้อสดๆได้ รับเนื้อจากสดๆ แม้แต่สั่งให้เขาฆ่า เอาเนื้อเอานั้นมานี่ก็ผิดพระธรรมพระวินัย พระธรรมรับเนื้อสดๆมา ต้องไปทำปิ้งย่างก่อนถึงจะมาให้ได้ เหมือนพระอาจารย์หลวงปู่บางองค์ถ้าไปบิณฑบาต มีคนเขาคนดอยไม่รู้เอาปลาสดๆมาใส่ ท่านก็พูดไม่ได้บอกไม่ได้ท่านก็ใช้มือเนี่ยพลิกไปพลิกมาเหมือนใช้ภาษาใบ้สอนให้เขาไปปิ้งย่างให้สุกก่อน แล้วค่อยเอามาถวายพระเอาใส่บาตรพระ เป็นสิ่ง กุศโลบายที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกให้ไม่ได้บอกทางวาจาแต่บอกทางกาย ทางกาย เพราะการประพฤติปฏิบัติมันก็อยู่ที่กาย เวทนาและก็จิตในธรรม การเรียนรู้กายก็ให้มันพอควร ถ้าเราไม่รู้เรื่องกายมันก็จะหลงกินหลงเพลิดเพลิน บางทีก็เป็นความดันเบาหวาน เป็นโรคไตโรคอะไรสารพัดที่มันกินไม่รู้จักพอไม่รู้จักประมาณ ไม่มีเบรกห้ามล้อ อย่างหลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านทำความเพียร หลวงปู่คำพาท่านอด16 วันฉันแต่น้ำเปล่า น้ำปานะท่านก็ไม่ฉันตั้งแต่เป็นพระขาวเป็นแต่เริ่มบวชมา ท่านไม่ฉันน้ำหวานน้ำอะไรตอนเย็น พอฉันข้าวแล้วก็จบแล้ว คือว่าท่านมีเวลาเยอะ เวลาที่จะประพฤติปฏิบัติ ในศีลธรรมกรรมฐาน มีเวลาเยอะท่านก็ไม่วุ่นวายพระที่อุปถากท่านก็สบาย น้ำปานะตอนเย็นก็ไม่ได้ถวาย แต่ทุกวันนี้ท่านอายุ90กว่าแล้ว94 93แล้ว ท่านก็คงฉันได้ฉันเพื่อถนอมธาตุขันธ์ท่าน เพื่อจะให้ท่านอยู่กับเรานานๆ อยู่กับเป็นร่มโพร่มไทรของเรา เป็นที่พึ่งอาศัยของนก ต่างๆของเราท่านทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้เห็นครูบาอาจารย์ได้เห็นพระยาเจ้า เห็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมปฏิบัติสมควรออกจากทุกข์นี้ แล้วก็เป็นสิริมงคลอยู่แล้วเป็นสิริมงคลกับตัวเอง เป็นสิริมงคลแก่ ญาติพี่น้องหรือว่าหมู่ที่มาทำบุญกับท่าน ได้ทัศนะคือว่าได้ดูได้เห็นก็เป็นอิ่มใจ บุญกุศล เป็นพ่อแม่ทางธรรมของพระอาจารย์องค์หนึ่ง หลวงปู่คำพา ทีฆายุโก พ่อนิตชาติท่านก็เคยเป็นพ่อเรา เป็นพ่อเป็นลูกกันมา เคยคุยภาษาอีสานก็คุยได้เพราะท่านคุยภาษา กลางไม่ได้ท่านคุยแต่ภาษาอีสานเราก็ต้องท่อง พูดภาษาอีสานให้เป็นแล้วก็เป็นได้เพราะหลวงปู่คำพา พูดอีสานได้พูดใต้ได้พูดเหนือได้ พูดภาคกลางก็ได้ ได้ทั้ง3ภาค4ภาค เราก็พูดได้ เพราะว่ามันมีเหตุมีปัจจัย ทำให้เราต้องพูดต้อง สื่อสารให้ถูกต้อง ตาม ครูบาอาจารย์เพราะครูบาอาจารย์ท่านเป็นผู้ที่ น่ารักหลวงปู่คำพาเป็นผู้ที่อุปถากง่าย ตอนนี้ท่านอายุ94แล้วแต่ท่านก็ ก่อนจะฉันท่านก็เดินโยกมก่อนเดินโยกมเสร็จก็มาฉันฉันเสร็จก็เดินโยกมอีกทีนึง เพราะว่าระบบร่างกายจะให้ย่อยง่าย ต้องเดินโยกมท่านมีกิจวัตรขั้นเป็นปกติธรรมดา ท่านจะละสังขารหลายรอบแล้วก็ละไม่ละ นิมนต์ให้อยู่พระอริยเจ้าท่านก็ยัง อยู่ให้เราได้กราบได้ไหว้ให้เราได้ วันนั้นพระอาจารย์ไป วันที่25 26 เมษาก็ไปให้ท่านเคาะหัวท่านบอกว่าเจริญในธรรม เจริญในธรรมท่านเคาะหัวให้ พอวันที่3ที่4มีนาท่านไม่ได้เคาะหัวให้ ไม่ได้เข้าไปกราบหลวงปู่ พอวันที่26เมษาท่านก็ไปเคาะหัวให้ ท่านบอกให้เจริญในธรรมท่านสิทธิ์ว่านั่น นะถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เรา พ่อแม่ทางธรรมเนี่ยถ้าเราไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่มีอุปัชฌาย์ ครูบาอาจารย์เราก็จะเป็นผู้ที่อยู่ไม่นานนะ ไม่มีรูปแบบ ไม่มีสิ่งที่เป็นยึดมั่นถือมั่นในพระธรรมพระวินัย ไม่มีรูปแบบไม่แม่แบบแม่เพมที่ดีมันก็ทำให้เรานี่ขาดศรัทธา วิริยะ สติสมาธิปัญญาเนี่ยขาดพละห้าอินทรีย์ห้า ถ้าเราไม่เป็นญาติทางธรรมในการประพฤติปฏิบัติ เพราะคำสั่งสอนทุกอย่างมันก็ออกจากพระธรรมคำสั่งสอนไม่ได้ เพราะหลวงปู่ดูท่านว่า เราไม่มีอะไรจะให้ท่านนอกจากธรรม ธรรมคือการกระทำ ในการสวดมนต์ในการแผ่เมตตาโมทนาบุญ อ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัย เป็นกิจหน้าที่ ของพุทธบริษัททั้งหลายในกลุ่มเราก็ตาม ผู้ที่สวดที่ถ้ำเมืองนะเหมือนกันกลุ่มที่ LA เหมือนกันก็สวดทุกวันผู้ไหนที่ทำบุญทำกุศลทำวัดเย็นทำวัดเช้าและโมทนาตลอด ไม่ว่าผู้ที่บำเพ็ญ ไม่ว่าทางสายไหนสวด พาหุงก็ได้สวด ชินบัญชรก็ได้สวดมนต์ต่างๆพุทธมนต์เป็นมนต์ของพุทธเจ้า ของพระธรรมพระสงฆ์อันไหนที่เราสวดแล้วเกิดความสบายใจ เกิดความรื่นเริงเบิกบานใจ เราก็สวดบทนั้นนะโมพุทธเจ้านะโมพุทธยะพุทธเจ้าห้าพระองค์ กาโกสันโธโกนาคมกัสสโปโคตโม พระศรียเมตโยเนี่ยพุทธเจ้าห้าพระองค์ แต่พระอาจารย์ก็ผ่านครูบาอาจารย์มาเยอะ และตั้งความปรารถนาสี่อย่าง กุหนึ่งความสุขอันใดมี อันดีที่สุด ที่เราได้สวดได้อะไรถ้าคน ฟังจนจบมันจะได้เห็นว่าการสวด เป็นยังไง ตั้งความปรารถนาสี่อย่างความสุขอันใดความทุกข์ อันใดมีอันที่ลำเค็ญลำบากยากเข็ญทุกข์ทรมานขอข้าอย่าพบตั้งความปรารถนาไว้ เราไม่อยากพบอยากความทุกข์ทรมาน ความทุกข์ทรมานแบบทางจิตใจเนี่ยทางกายมันโดนทุกคนนะ แต่ทางจิตใจนี่มันต้องอาศัยพระธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่สามารถดับทุกขเวทนาทางกายทางใจได้ แต่ทางกายเจอแต่เราจะวางได้ขนาดไหนสำคัญจุดนี้ ที่เราจะวางอารมณ์ จะวาง ความคิดจิตไม่ยึดในเวทนา ในสังขารห้าเนี่ยสังขารทั้งห้าเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณ ขันธ์ห้า ถ้าเรายึดมากก็ทุกข์มากยึดน้อยก็ทุกข์น้อย ถ้าเราไม่ยึดไม่ มั่นมันก็จะปล่อยวางเองเราก็จะไม่ เห็นเป็นสักแต่ว่า ธาตุ ดินน้ำลมไฟอาศัยอยู่ มีดินน้ำลมไฟอากาศธาตุ วิญญาณธาตุที่มาสิงสถิตอยู่ในร่างกายนี้ มันไม่ใช่แค่มีธาตุสี่มีธาตุหกอากาศธาตุคือการขับเคลื่อน การหมุนเวียนของลมเอ่ย ของเลือดเอ่ย ของ อาหารที่กินเข้าไปเนี่ยมันก็ออกมาทางกายมันออกเข้าช่องเดียวมันก็ออกทั้งทวารทั้งหมดทวารทั้ง9ช่องมีทวารหนักทวารเบา ปาก1จมูก2หู2ตา2ทวาร9ผู้หญิงผู้ชายก็เป็นเหมือนกันพระเณรก็เป็นเหมือนกัน เหมือนกันทุกคน มี สภาพไม่ต่างกัน ดินน้ำแต่ว่ามี กลิ่นไม่เหมือนกันผู้ชายผู้หญิงก็กลิ่นไม่เหมือนกัน มี กลิ่น แต่คนเราก็มีสักแต่ว่าธาตุธรรมธรรมธรรมชาติเท่านั้นกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่หนึ่งนิดเนี่ยอย่างพระพิจารณาว่าการนุ่งห่มของเราเนี่ยนุ่งห่มเพื่อบำบัดความหนาวเพื่อบำบัดความร้อนไม่ใช่อวดอ้างไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นชื่นชมไม่อยากให้คนอื่น ยกยออย่าไม่อยากโชว์ไม่อยากอะไรท่านก็เป็นกิจนะพี่มีสีเดียวสีพระ สีเหลืองสีกรรมฐาน สีเดียว แต่โยมมีหลายสีแต่เราอย่าไปติดอะไรมากถ้าติดมากก็ทุกข์มาก มีอะไรเต็มตู้เต็มอะไรไปหมดบางทีก็เปลืองเงินซื้อมาแล้วไม่รู้จักพออยากให้คนอวดอ้างโชว์ต่างๆรองเท้าก็ไม่รู้กี่สิบคู่20คู่30คู่ก็เกินไป มีแค่คู่2คู่พอไปนั้นไปงานได้ บางคนมีมากมายเต็มตู้เต็มอะไร ฉะนั้นเราพยายามพิจารณาว่าของพวกนี้แค่เราบำบัดเพื่อให้อยู่ได้ตามสังคมตาม โลกเขา เราจะไปตามโลกเขามากก็ไม่ได้ถ้าตามโลกมากมันก็ติดมากมันก็ทุกข์มาก หรือว่าเราจะไป แอบอิงก็ทำให้เราสิ้นเปลืองโดยใช่ประโยชน์เกิดความยึดมั่นขึ้นมั่น ไปในเครื่องนุ่งห่ม พิจารณาเป็นสักว่าธาตุ แค่บำบัดความหนาวเพื่อเหลือบยุงลิ้นไหลเพื่อปกปิดอวัยวะให้เกิดความละอาย ไม่ให้เกิดความละอายไม่ให้เกิด ความ ว่าตำหนิแต่บางคนก็นุ่งสั้นเกินไปก็ทำให้โชว์ทำให้เกิดกามราคะคนอื่นเกิดกามราคะ เกิด ราคะ มากมันก็ทำให้ทานแบบนี้ก็ตกอบาย ตกนรกลึกเหมือนกัน ทำให้เกิดความราคะโทสะ โมหะความหลง ก็ทำให้ ให้ทานพวกนี้ก็ตกนรก ให้ทานสิ่งที่ไม่ควรให้ทาน ให้ทานตาชั่งไปโกงไปกินกัน นั่นนะเป็นสิ่งบางอย่างให้ทานพวกนี้ให้ตกนรก เราต้องพิจารณาว่าเครื่องนุ่งห่มเรา เป็นผู้ที่เป็นสิ่งที่เราต้องใช้ทุกวัน แต่เราอย่าไปยึดติดไป มีพอใช้พอสมควรจะอยู่ได้ ใครจะว่าอะไรถ้าจิตใจเราดีมันก็ไม่สำคัญ โลกภายนอกมากเท่าไหร่ ใครจะว่าดีไม่ดีก็ตาม ไปฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมมากก็ไม่ดี สองคือการกินอาหารเครื่องนุ่งห่มจะกินอะไรอร่อยมา อะไรอร่อยๆแล้วก็ผ่านมาหมดแล้ว อะไรอร่อยอร่อยนี่ก็กินมาหมด บางคนก็ชอบกินฟาสต์ฟู้ดชอบกิน KFC เกมอะไร กินมากก็อ้วนมาก กินมากก็ ทำให้เกิดโรคเกิดภัยความดันเบาหวาน เป็นอาหารขยะ ทางยุโรปเราจะไปเห่อตามโลกตามสงสาร ตามคนยุโรปคน อเมริกาไม่ได้ ถ้าเรากินมากทำให้เราก็มีโรคมีภัยอาหารขยะ บางทีไส้กรอกอะไรมันทำให้เกิดมะเร็ง ไส้กรอกอะไรต่างๆ เกิดมะเร็ง แต่บางสิ่งบางอย่างต้องหยุดมั่ง หมุนเวียนกันอยู่การกินอยู่แบบ กินตามธรรมชาติ ตามผักตามพืชผักที่ปลูกเองอะไรเอง มันก็ทำให้เรามีภูมิต้านทาน มนุษย์คนเรานี่เป็น มนุษย์ที่ เหมือนสัตว์เดรัจฉานต้องกินอาหารตามฤดูกาลเท่านั้นถึงจะมีภูมิต้านทานกับโรคกับภัยต่างๆ ถ้าเราไม่มีภูมิต้านทานมันก็ลำบาก มันก็เกิดโรคเกิดภัยกินเท่าไหร่ก็โรคมาก กินมากก็โรคมาก กินน้อยก็ หิว ไม่กินก็ทุกข์เหมือนกัน แต่ทุกข์ในที่นี้ของครูบาอาจารย์ ท่านไม่ได้ฉันไม่อะไร ท่านก็ทุกข์ก็ท่านดูกายเวทนาจิตธรรม ท่านก็อยู่ได้ ไม่กิน 2-3 วัน ไม่กินเป็นอาทิตย์ ไม่กินเป็นเดือนเป็นปีก็ท่านยังอยู่ได้ พอพระปฏิบัติท่านไม่ได้ปฏิบัติเป็นอัตตกรรมฐานุโยโค การฝึกสติฝึกสมาธิฝึกปัญญาฝึกศรัทธาให้รู้จักไม่ให้ยึดติดใน จีวร ไม่ติดในอาหาร ในเสนาสนะ ยารักษาโรคต่างๆ ปัจจัย 4 ปัจจัย 5 6 ก็ตาม เราแค่มาใช้เพื่อเป็นประโยชน์ ไม่ใช่เพื่อ ใช้เพื่อจะอวดโชว์คนนั้นคนนี้ไม่ใช่อย่างนั้น มีอะไรก็ตามนะ ปัจจัย 4 ปัจจัย 5 มันมีไว้เพื่อจะให้เรา บำบัดทุกข์ บำบัดทุกขเวทนา เหลือบยุงลิ้นเลื่อยต่างๆ เสนาสนะที่อยู่อาศัยของมัน ป้องกันฝน ป้องกันแดด ป้องกันสิ่งต่างๆ ไม่ให้ เกิด ลำบาก อย่างสัตว์มันก็ลำบากแบบสัตว์เดรัจฉาน มันก็โดนยุงกัดยุงอะไรก็ธรรมดาของสัตว์ เพราะมันเกิดมาเป็นสัตว์อย่างนี้เราจะไปดูแลไม่ให้ยุงกัดก็ไม่ได้ เพราะมันจะมีภูมิต้านทานเอง มันก็อยู่ได้ ยุงก็กัดก็ธรรมดา มันก็บริจาคให้ยุง เลือดให้ยุงไป มันก็อยู่ได้ เราก็อยู่ได้ เพราะสัตว์ทั้งหลายมีความหลงเป็นปกตินะ ความหลง ถ้าเปรตมีความหิวเป็นปกตินะ ถ้าเป็นอสุรกายมีความ ความกลัวเป็นปกติ ถ้าสัตว์นรกทุกข์ตลอดเวลาไม่มีเวลาว่างเหมือนเรา ไป หาหมอมีความทุกขเวทนาไม่มีเวลาว่างเวลาเราเป็นไข้ ไม่สบายนั้น อันนี้เป็นหนึ่งในล้าน ของทุกข์ ของสัตว์นรกหนึ่งในล้านของทุกข์ในสัตว์นรก แค่ทุกขเวทนาที่เรานอนโรงพยาบาลเจ็บป่วยไข้ ชั่วโมงหนึ่งนาทีก็จะหมดได้โอ้โหทุกข์ทรมานขนาดไหนเรารู้เองรู้ว่าความทุกข์เป็นยังไง ที่คนที่ฟังมานี่ เจอหมดอะความทุกขเวทนาทางกายเนี่ย แต่ทุกข์ที่ทนได้ยากทนทุกข์ยากคือว่าต้องออกจากร่างกายนี้สำคัญ เราต้องทิ้งสังขารร่างกายนี้ไปสู่ภพใหม่ชาติใหม่นี้ ทุกข์ที่ทนได้ยาก ทนได้ยากทนได้ยากก็ต้องออกไป ทุบหม้อดินเอาหม้อทองคำหรือเปล่า เอาเพชรเอาพลอยหรือเปล่า ฉะนั้นเราพยายาม เรียนรู้ธรรมะเรียนรู้กาย เรียนรู้วาจาเรียนรู้จิตใจเราเนี่ยถ้าจิตใจ เรามีศีลมีธรรมมีกรรมฐานแล้วก็รู้ว่าสิ่งนี้ไปก็ไม่ควรยึดสิ่งนี้ควรปล่อยควรวาง สิ่งนี้ควรยึดในอริยทรัพย์7ประการมีศรัทธามีศีลมีหิริ มีโอตตัปปะมีพาหุสัจจะ ได้ยินได้ฟังมาก และมีจาคะจาคะความรักโลภโกรธหลงออกไป แล้วก็เกิดปัญญาได้ เปิดปัญญาให้สว่างทั้งโลกนี้โลกหน้า ถ้าปัญญานี้มันสามารถดับ ทุกขเวทนาได้สามารถวางอุเบกขาเข้าอุเบกขาธรรมได้ ถ้าไม่มีปัญญามันก็วางอุเบกขาธรรมไม่ได้ ในสังขารร่างกายเรามีความทุกข์ ความเพลิดเพลินความได้ดังใจไม่ได้ดังใจมั่ง มีความอึดอัดขัดเคืองมั่ง มันก็มีหลากหลาย ครูบาอาจารย์ที่ท่านทำความเพียรที่ท่านดูกายดูจิตอดข้าว บางทีท่านอึดอัดหนักแน่นมากก็งดฉันมั่ง พอฉันไปมัน ก็ อึดอัดมันก็ทำให้เกิดโรคเกิดภัยหรือว่ามาดูกายเวทนาจิตธรรมนี่ได้กัดปฏิบัติภาวนาเต็มที่ ในการอดข้าวได้เรียนรู้ว่าความหิวตอนเย็นก็มีน้ำหวานน้ำอะไรเยอะแยะ น้ำผึ้งฉันอยู่ไม่ต้องกลัว อดวันสองวันก็ไม่ตาย เพราะคนจะตายมันก็ ไม่ใช่ว่าอดตามวิทยาศาสตร์ไม่ได้อด3วันก็ตายอด7วันก็ตายครูบาอาจารย์อดเป็นปี เป็น3เดือนเป็น5เดือนอด ข้าวฉันแต่น้ำเปล่านี่28วันพระอาจารย์จงเนี่ยฉัน28วัน ท่านก็ยังอยู่ได้ ท่านยังไม่มรณภาพเลยแต่ร่างกายทรุดโทรมท่านไม่มีนอนมีแต่นั่ง มีแต่ยืนมีแต่เดินไม่มีนอนมี3อิริยาบถเท่านั้น ท่านอยู่ทางจงกรมตลอด ท่านเดินนั่งตลอด ท่านดูกายตามหาพุทโธนะพุทโธธัมโมสังโฆ ตามหาเพื่อจะเรียนรู้กายรู้จิตเพื่อให้จิตใจรวมเป็นสมาธิ เป็นสติเป็นปัญญานะ ท่านก็สามารถทำได้ อด28วัน การอดทำความเพียรเป็นหน้าที่กิจเรา ต้องเรียนรู้เรื่องกาย การเทศการสอนคนอื่นก็เทศได้ แต่เทศสอนตัวเองนี่สำคัญ บอกสอนตัวเอง คบบัณฑิตบัณฑิตที่ในตัวเองนะสำคัญ ที่เราจะสอนให้เราเป็นเบรกห้ามล้อเรามีสติ มีสมาธิมีปัญญาเนี่ย ถ้าเราไม่มีสติไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาแล้ว ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไม่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ใครว่าดีก็ดีใครว่าไม่ดีก็ทุกข์กับเขาขึ้นขึ้นลงลง ไม่เข้า สู่อุเบกขาธรรมได้ ไม่มีแต่เมตตากรุณา มุทิตาอิจฉาริษยาอันนี้เป็น พรหมของปุถุชน ถ้าเป็นพรหมของพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ท่านมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา พรหมวิหารสี่ของพระพุทธเจ้า พระอริยเจ้าทั้งหลาย แต่ปุถุชนทั่วไปมีอิจฉาริษยา มีความ เข้าข้างลำเอียงในที่รักมักที่ชังอะไรไม่สิ่งบางอย่างแต่พระพุทธเจ้าท่านเสมอความรักท่านปกติรักพระราหุลยังไงรักพระเทวทัตอย่างนั้น รักพิมพายโสธรา ยังไงก็รัก บิดามารดาอย่างนั้น รักเหมือนเทียบเทียมเสมอกันหมดราบเรียบไปหมด แต่เรานี่ยังขึ้นขึ้นลงลงต่ำต่ำสูงสูง ยังเข้าอุเบกขาธรรมไม่ได้เข้าถือพรหมวิหารสี่ไม่ได้ ไม่เข้าถึงอริยสัจสี่ไม่ได้ ถ้าเข้าถึงอริยสัจสี่เราก็จะรู้จักทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ข้อปฏิบัติถึง หนทางแห่งความดับทุกข์คือนิโรธไง หนทางความดับทุกข์คือนิโรธนิพพาน ทุกข์กำหนดรู้ถ้าเรารู้จากทุกข์แล้วกำหนดรู้รู้แล้วมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกขเวทนาในความหิวความอยากความไม่ได้ดังใจมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกข์ในสังขารร่างกายไม่มีเที่ยงแท้แน่นอน ความหิวก็เป็นโรคหิว บำบัดทุกวันกินทุกวันถ้ากินมากก็อึดอัด กินมากก็ ร่างกายก็ ลำบากมันก็เน่าเหม็นไปเรื่อยกินตัวก็เหม็นอะไรก็เหม็นไม่มีอะไรดีนะ เราต้องเห็นเหมือนพระ พุทธเจ้าเหมือนพระอริยเจ้าเห็นความเหม็นความสกปรกความเน่าความเปื่อย มันจะสามารถดับราคะได้ ถ้าเราไม่เห็นพวกนี้มันก็ดับไม่ได้ ขนาด เราถ่ายทุกวันจับอุจจาระทุกวันหรือว่าจับของเน่าเหม็นทุกวันล้างทุกวันแต่มันก็ยังติดอยู่นะติดใน ถ้าเป็นของคนอื่นมันจะเหม็นหลายเท่าตัวแต่ถ้าของตัวเองเนี่ยจับทุกวันก็ยังไม่เหม็น ก็พอทนได้แต่ถ้าคนคนอื่นนะ ถ้าไม่ นั่นก็เกลียดรังเกียจเดียดฉัน แต่อุจจาระของ หลวงปู่มั่นหลวงปู่ล่านี่ใช้มือในโอบไม่มีความรังเกียจด้วยความศรัทธาได้ภูมิธรรมของท่าน ใช้มือในโอบไปเลยไปทิ้งไม่มีความละอายไม่มีความเหม็น ด้วยศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาศรัทธาครูบาอาจารย์ศรัทธาในธรรมคำสั่งสอน ของท่าน ท่านมีอุปถาครูบาอาจารย์ นั่นเป็นสิ่งบางอย่าง เพราะ ร่างกายเป็นของเน่าเปื่อยเป็นของที่น่าเบื่อหน่าย ของที่ น่า ปล่อยน่าวางวางให้มันเหมาะควร ไม่ใช่ ไปให้มันติด ไปยึดติดในสังขารร่างกาย บางคนก็ทุกข์เพราะตัวเองเพราะคนก็ทุกข์เพราะลูก บางคนก็ทุกข์เพราะผัวเพราะคนบางคนก็ทุกข์เพราะร่างกายไม่ได้ดังใจ มันเลยเกิดความทุกข์มาก ความลำบากมาก ทุกข์มันมีต่างๆอุปทานในขันธ์ห้านั่นแหละ เป็นทุกข์ อุปทานในขันธ์ห้าปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้นนั่นแหละเป็นทุกข์นะพุทธเจ้าท่านบอกอุปทานในขันธ์ห้า เราต้องเรียนรู้ว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค และรู้จักสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรม สัมมาทิฏฐิตรงข้ามกับมิจฉาทิฏฐิ และความดำริออกจากกามไม่พยาบาทไม่เบียดเบียน ไม่โลภเพ่งเล็งดำริออกจากกามด้วยเราดำริเราจะมีศีลมีศีลห้า ศีลห้าอพรหมจริยา วาจาชอบการทำการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบนี่เป็นศีล เป็นศีล เพียรชอบสติชอบสมาธิชอบนี่มันเป็นตัวสมาธิอยู่ท้ายปัญญานำหน้ารักษาศีล เหมือนเราที่เราสมาทานศีล สมาทานศีลห้า ศีลห้าต้องสมาทานถ้าเราไม่สมาทานมันก็ กายไม่เบาจิตไม่เบามันก็หนักเป็นในราคะโทสะโมหะยิ่งมีถืออพรหมจริยาเป็นปกติเป็นประจำแล้วก็ อย่างน้อยถ้ามีครอบครัวมันก็ลดมาแค่กาเมก็ไม่ผิดกาเมก็ไม่เสียหาย แต่เราสมาทานใหม่ก็ได้ปานาอทินมาอพรหมจริยามุสาสุรามันพูด ทีละคำละคำไปได้อตนเป็นพยานของตนก็ได้ เหมือนเราฆ่าสัตว์ฆ่า มดฆ่าแมงก็ฆ่าทุกวันปัดมั่งตายมั่งเหยียบมั่งมีทุกวันไม่ใช่ว่าพระว่าสงฆ์คนที่หายใจอยู่คนที่เดินอยู่มันก็ต้องทำร้ายทำลายสัตว์เบียดเบียนสัตว์ ไม่เบียดเบียนทางกายก็ทางการกินการอยู่ถ้าเราเห็นสัตว์ต่างๆที่เรากินเราทานเข้าไป ก็แผ่เมตตาให้เขาเป็นการเจริญเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา เราจะเป็นผู้ที่มี พรหมวิหารเต็มที่เต็มใจถึงแล้วว่าไม่เต็ม ไม่เต็มก็อีกหน่อยมันก็จะเต็มเองถ้าขนาดทำมาทุกวันทุกวัน พิจารณาทุกวันมันก็จะได้เต็ม เต็มผมมี เต็มผมมี10เต็ม พรหมวิหารสี่นะ พรหมเป็นปัญญาอย่างพรหม เหมือนฉายาหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ท่านมีปัญญาอย่างพรหม การเรียนรู้การประพฤติปฏิบัติก็เพื่อให้เราบวชในออกนอก บวชนอกเข้าในนะ บวชนอกคือว่าบวชแต่ภายนอก แต่ถ้าภายในไม่บวช มันก็เป็นผู้ที่ยังห่างไกลศาสนา ถึงจะเป็นห่มเหลือง ผ้าเหลืองอยู่ แต่จิตใจไม่เป็นพระ เป็นปุถุชนธรรมดา มีราคะ โทสะโมหะ มันก็แย่กว่า ตกนรกหลุมลึกมาก อย่าหวังไปเกิดสวรรค์ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พรหมสมบัติเลย มีอบายเป็นที่หวัง ยิ่งเป็นผู้เป็นพระโดยทำไม่ดีด้วย รับรองลงต่ำแน่นอน ไม่มีการเรียนรู้ศีลธรรมกรรมฐาน มีแต่ราคะโทสะโมหะ รับรองตกอบาย ฉะนั้นการทำความเพียร การสวดมนต์ การแผ่เมตตา พยายามทำให้มีเกิดขึ้นในจิตใจของเราท่านทั้งหลายนี้ พยายามน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำ ได้บำเพ็ญ ได้กระทำในอดีตชาติ จะเป็นญาติหมู่ญาติครูบาอาจารย์ทั้งหมดทั้งมวล ที่เราเคยได้ร่วมกันสร้างบารมีมา อัญเชิญทั้งหมดทั้งมวลมารับบุญรับส่วนกุศลเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวล หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์มีความลำบากอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความลำบากนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ตลอดกาลและนาน บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมา ฟังเทศน์ฟังธรรม มาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ จงเป็นภวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี คิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรง ถูกธรรม ขอสิ่งนั้นผลนั้นจงสำเร็จ จงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ได้ซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ